ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เมื่อคืนนี้เราก็ได้ไปทำ ดูปงสังเวชเนาะหลวงพ่อจ่อยเนาะ ที่ศาลาสามหลังเนาะ ถึงจะไม่มีญาติเราก็เป็นญาตินี่ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเนาะ ความคุ้นเคยนี่แหละคือญาติ ไม่ว่าจะเกิดอยู่ที่ไหนฐานไหนพอมาแล้วเห็นกันแล้วมีความคุ้นเคยมีเป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนนี่แหละเรียกว่าญาติที่แท้จริงสำหรับพระพุทธเจ้าใช้คำว่า ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เกิดมาบางทีก็เป็นศัตรูกันเนาะเป็นกรรม ที่มา เห็นไหมพ่อแม่ลูกบางทีนี่พ่อแม่เดียวกัน นะก็เป็นศัตรูกัน แม้แต่ผัวเมียก็เป็นศัตรูกันเห็นไหม อยู่ทางอุดรธานีก็ฟ้องร้องกันอยู่ดูอยู่เนาะ ผัวไม่ใช่มีเมียน้อยมีเมียมากเนาะ เมียยัง10 คนเนาะ ก็ฟ้องกันเรื่องทรัพย์สมบัติทำร้ายร่างกายกันนี่ เขาบอกไม่ใช่ญาติแบบนั้นไม่ใช่ญาติเป็นศัตรูกัน แต่ถ้าเป็นกัลยาณมิตรเนาะ เห็นไหมมีแต่ความดีๆมีแต่ความ มีน้ำใจมีแต่ความเกื้อหนุน เรียกว่า เป็นญาติอย่างยิ่ง เนาะ เหมือนพวกเรามาอยู่หลวงตาจึงเรียกว่าครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พวกเราเป็นญาติอย่างยิ่ง เนาะ เป็นญาติที่ทำกันเนาะ เพราะฉะนั้น การมีเมตตาธรรมให้โอกาสการอภัยให้กันหรืออภัยให้ตัวเองเนี่ยเรียกว่าคุณธรรม เนาะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มีน้ำมิตรไมตรีเนาะ นี่แหละเรียกว่าธรรมะมีคุณธรรมเนาะ ไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว นะ ไม่ทำความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ให้ตัวเองไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นเรียกว่ามีคุณธรรมเนาะ ถ้าเรามองดูไปในหัวใจตัวเองที่มีเจตนาที่เป็นกุศลแล้วเนาะ ไม่ว่ากรณีไหนก็ตามจะนั่งอยู่ตรงไหนทุกกิริยาบถนั่นแหละเรียกว่ามีคุณธรรมมีธรรมะประจำใจ นะ อย่างความร่มเย็นเนาะไปสู่จิตใจพวกเราและคนอื่นด้วย นะ ไปอยู่ที่ไหนหนไหนนะก็มีแต่คน รักเนาะเห็นไหม เพราะมีใจมีความจริงใจนะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรานำพาความดีความงามนี้ นะ แผ่ขจรไปในทั่วทุกสารทิศ ด้วยจิตใจดวงนี้ที่ประกอบด้วยศีลธรรมเนาะ ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงใจเราเนี่ยนะต้องดีต้องงามเนาะ ไม่มีอะไรหรอก สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน เห็นไหมทานศีลภาวนา ให้มีหลักจิตหลักใจ นำเอาพระรัตนตรัยหรือแก้วสามประการ เป็นเรื่องยึดเป็นเครื่องอยู่นะเป็นที่พึ่งอันเกษม นะ นี่เรียกว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจเนาะ ส่วนเรื่องพัฒนานะเมื่อมีศีลมีธรรมในใจแล้ว เราก็ต้องพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดแห่งธรรมนั้นได้ นะ ด้วยความเพียรพยายามเนาะ <clears throat> นะ เพราะฉะนั้น ใครอยากเป็นอะไรก็สร้างเอาเองเนาะส่วนพวกเราจะสร้างตัวเอง ให้มีศีลมีธรรมประจำหัวใจเนาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็จะนำเอาศีลเอาธรรมเป็นเครื่องอยู่นะเรียกว่าเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่เนาะ ส่วนเรื่องภาษาพูดนะอาจจะแปล นะ ด้วยโวหารด้วยสำนวนหลายๆอย่างเนาะ แต่สิ่งนั้นไม่สำคัญเท่าความดีในใจหรอกเนาะ ปากหวานพูดเพราะขนาดไหนถ้าใจมันไม่มีศีลมีธรรม ไม่ดีไม่งามแล้วก็ ใช้ไม่ได้เนาะ ถ้าใจมันงามแล้วมันก็งามไปทุกอย่างละไปอยู่ไหนก็เย็นเห็นไหม ไปอยู่สังคมไหนไปอยู่กลุ่มไหนก็เย็นเห็นไหมใจเย็นใจดีใจงามเนาะ ขอให้พวกเราดูหัวใจตัวเองให้ได้ ฝึกตัวเองให้ได้ นะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เนาะ โลก เรียกโลกโลกคืออารมณ์คนหลงโลกหลงอารมณ์เนาะ เห็นไหมเพลิดเพลินอยู่กับสัญญาอารมณ์นะ หาไม่รู้จะหาอะไร บางทีขนาดจะเดินไม่ไหวก็ยังอยากได้อยู่นี่เขาเรียกว่าตัณหาถมไม่เต็มดอกเนาะ อย่างทะเลอย่างมหาสมุทรนะอย่างได้ แต่อย่างตัณหาในใจคนอย่างใจคนนะอย่างยากอย่างไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ ต้องเอาศีลธรรมเข้ามาให้มันเต็มเนาะให้มันเต็มเนาะ เต็มหัวใจเนาะ ขอให้ตั้งใจเนาะมีอะไรไหมน็อต
มีคำถามทางบ้านครับจาก ร้อยตำรวจตรีวงน่าชมครับ อยากถามหลวงตาว่าฉลองโบสถ์ต้องประธานเป็นเจ้าภาพเพราะเงินจองเป็นล้าน จะได้กุศลบุญเท่านั้นเท่านี้ ได้จริงไหมครับหลวงตาครับ
มันอยู่ที่ศรัทธาเราถ้าทำไปด้วยความสงสัยไม่ว่าอะไรก็ตามมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะความสงสัยเนี่ยมันแบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ส่วนใจที่เป็นกุศลไม่ว่าทำโบสถ์ทำอะไรทำอะไรก็ตามเป็นกุศลทั้งนั้นเนาะ ในการให้ทานเนาะ แต่ หลวงตาไม่ได้ไปห้ามว่า ไม่ให้สร้าง แต่สร้างจริงๆอ่ะคำว่าอานิสงส์เนี่ย แปลว่าได้ใช้งานเนาะ ได้ใช้จริงไหมบางทีก็ทำไปไม่ได้ใช้งานอะไรเลยเนาะ แต่ส่วนคนที่ทำได้กุศลแน่นอน <coughs> แต่ตรงนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดว่าทำยังไงจะได้บุญมาก ท่านเพียงแต่ว่าทำด้วยใจที่ศรัทธาไม่ได้ประกอบด้วย วัตถุที่ว่าจะมากหรือน้อยมันอยู่ที่หัวใจดวงนั้นว่ามีความศรัทธามากขนาดไหน มีความตั้งใจมีเจตนาเพราะกรรมคือเจตนาไง เข้าใจไหม ถ้าเจตนาที่เป็นกุศลนะมันล้นอยู่หัวใจยังไงมันก็เต็มที่มันต้องมองที่หัวใจคนทำด้วยเนาะ ถ้าทำด้วยความสงสัยบางทีเนาะ มันก็จะน้อยลงคือเราทำทานเนี่ยหลวงตาว่าเราทำเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวทำลาย ความเป็นอัตตา ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ทำ ทานเพื่อจะส่งเสริมตัณหาอยากได้โน่นอยากได้นี่เนาะ บัดนี้ก็ผิดหลักของการทานการให้ทานังแปลว่าให้เนาะ เหมือนคนบางทีเนี่ยเหมือน หลวงตา หนูมาสร้างกุฏินี้ไม่เห็นได้อะไรเลย หลวงตาว่าสร้างกุฏิมันก็ได้กุฏินั่นแหละจริงไหม มันจะไปได้อะไรอ่ะจริงไหมแต่ใจมึงล่ะได้ไหมล่ะได้สิ่งที่ทำเต็มหัวใจไหมล่ะ เรามีความพอใจที่จะทำเห็นไหม นะ เรามีความพอใจนะมีฉันทะที่จะทำเนาะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับศรัทธาของคนนั้นๆนั่นเองเนาะ
จากคุณณัฐิชาจอมเกษมครับน้อมกราบเจ้าค่ะเห็นเวลาหลวงตาไลฟ์สดทำไมกลัวหลวงตาจังคะ ไม่กล้ามองรู้สึกกลัวค่ะ
อ๋อ กูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จริงเนี่ยหลายคนนะมาหาหลวงตาว่าหลวงตาดุ นะ ว่าหลวงตาดุมาก อ่ะพอมาเจอจริงๆนะโอ้ทำไมหลวงตาน่ารักขนาดนี้ จริงๆ แต่ความกลัวเนี่ยมีอย่างกลัวทางจิต อ่ะ เมื่อก่อนหลวงตาก็เห็นว่าแม้แต่อยู่ด้วยกันก็มีคนกลัวกูเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันหายกลัวแล้วเห็นไหม มันไม่กลัวเลย อย่างอีเจิ้นมันก็ไม่กลัวกูเลยเห็นไหม ครูบาทุยก็ไม่กลัวกูเห็นไหม เดี๋ยวนี้ครูบาดลก็ไม่กลัวแล้ว จริงไหม ตอนนี้ซ้ำเซียวกันแล้ว ดีบดีมันเอาไม้มาแย่สวงกูพร้อมหมดละ ตะกี้เพิ่นย่านนี่ กลัว นะกลัว บางทีเนี่ย กุฏิกูแหละทางผ่านมันไม่ผ่านกุฏิกูนะ มันเดินอ้อม ครูบาทุยเหมือนกันขี้กลัวเหมือนกันกลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ว มันยังไปถามว่าอีเจิ้นหายกลัวหลวงตาอย่างมันบอกหายแล้ว ฮะ ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว อีเจิ้นก็ไม่กลัวกูทุกวันนี้ อ่านหารขึ้นมากเนาะก็อนุโมทนาด้วยนะอีนี่ก็เหมือนกันเนาะไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวเนาะ ดูลมหายใจ <laughs> เนาะ
หลวงตาครับอันนี้ เขาถามมาใต้คอมเมนต์ที่เป็นรูปภาพธรรมะที่ว่าคิดผิดก็ผิดคิดถูกก็ถูกไม่คิดหยุดคิดไม่มีผิดมีถูกเขาเลยถามว่า ผิดไม่มีถูกคือยังไงครับผมคือปึกหลายแท้ครับจากคุณแม็กถามครับ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องปรมัตถธรรม ที่จริงเนี่ยพวกเราก็พูดตลอดว่ากรรมคือการกระทำใช่ไหม อันนี้พูดถึงเป็นโวหารทางมนุษย์ นะแต่ทางนามธรรมเนี่ยนะมันเกิดจากมโนกรรม กรรมที่ละเอียดสุดคือมโนกรรม ด้วยมโนกรรมตัวนี้ประกอบด้วยเจตนา ฮะ เจตนายังไงเหมือนเรานั่ง แล้วเราเห็นการเกิดของปฏิจจสมุปบาทจริงๆเนี่ยเราจะเห็นทางมโนกรรม เห็นเกิดจากความคิดเพราะทุกอย่างเริ่มจากมโนกรรมทั้งนั้นเหตุอยู่ที่ ตรงใจนี่แหละเห็นไหม เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นแค่มันคิดเนี่ย เราไม่ได้ไปปรุงต่อเนี่ยแสดงว่าแค่เห็นเนี่ยมันไม่เกิดมโนกรรม นะ เห็นไหม แต่ถ้าเราไปปรุงต่อเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเห็นไหมเราเริ่มทุกข์แล้ว เริ่มกังวลแล้วเห็นไหม นี่คือการเหตุแห่งทุกข์จริงๆเกิดจากความคิดนี่เองเกิดจากมโนกรรมนี่เองเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่คิดแล้วมันก็จะมีอะไรอีกล่ะ จังหวะมันก็จะกลายเป็นสุญญตาเป็นอนัตตาไปนั่นเองเนาะ
มีคอมเมนต์ บอกว่าตัวเองเป็นคนต่างศาสนาเข้ามาให้ความเห็นว่าแล้วเราจะ แยกผิดถูกชอบชั่วดียังไงครับถ้าตามที่ความหมาย
โอ้แยกได้แยกได้มันจะรู้ต่อไปมันจะเห็นโทษของความไม่ดีเนาะทำไมจะไม่ได้
ภาษา
มันก็อยู่เป็นปกติแล้วเหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็อยู่ท่านไม่ทำหรอกเรื่องความชั่วเนาะเห็นไหมท่านปิดนรกก็หมายถึงปิดความชั่วทุกชนิดไม่ทำเลยคำว่าปิดนรกก็คือปิดอบายปิดความเสื่อมปิดความชั่วนี่แหละคือไม่ทำอีกเลยเนาะเป็นอธิศีลนั่นเองเนาะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็ตามเนาะ ล้วนแยกแยะออกเนาะยิ่งมีสติมีปัญญามากๆก็ยิ่งรู้ยิ่งเห็นโทษของความไม่ดีเนาะเห็น โทษของกุศลธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะ
ขอเข้ามาครับหลวงตา
อ้าว
พอดีไลฟ์สดเขาถามอยากทราบว่าหลวงตาจะมาลาดพร้าว71วันไหนครับ
ประมาณไม่เกินวันที่10เดือนหน้าเนาะแล้วเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งหลวงตาจะไปลาดพร้าว71เนี่ยเพราะว่าจะไปสร้างหลังคา แต่หลวงตาต้องรอ หลังคาไอ้ที่กำลังทำอยู่เพราะว่าชุดครูบาปูนี่ไป20รูป และไปนอนอยู่ที่นั่นเลยเนาะคือไปทำงาน คือเมื่อก่อนปารภของหลวงปู่เยือนให้ทำตรงนั้นเนาะ ทำที่บิณฑบาตเพราะว่าหลวงตาเห็นแล้วว่าที่ลาดพร้าว71ตรงนั้นเวลาครูบาอาจารย์ไปทั่วประเทศ ท่านจะนิมนต์ไปนะ ไอเสสมศักดิ์เนี่ยมันจะนิมนต์ไปบิณฑบาตตรงนั้นทีนี้มันไม่มีหลังคา เวลาหน้าฝนหรืออะไรเวลาแดดมันก็แดดจัดมากๆเนาะทีนี้ถ้าเรามีหลังคาแล้วก็มีราว กั้นคนตกน้ำเพราะมันอยู่ในน้ำ เนาะ เห็นไหม เราก็จะทำให้เสร็จนั่นแหละค่อยกลับเนาะ ส่วนหลวงตาไปเทพื้นแล้วไปเทพื้นรอบแล้วเป็นสะพานเห็นไหมผ่านปูนแต่ยังไม่ทำหลังคา โดยลงทุนไปแล้วประมาณล้านกว่าบาทเนาะ ส่วนหลังคาเนี้ยหลวงตาก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วยเนาะ หลวงตาก็คงไปเป็นเพื่อนพวกพระที่ไปด้วยสักคืนสองคืนนะเนาะ นะ เผื่อหลวงตาไปเผื่อได้ไป ดูว่า จะไปซื้อเหล็กตรงไหนไปซื้อกระเบื้องตรงไหนเนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็ยังกำหนดวันยังไม่ได้นะแต่ที่แน่ๆ ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนมันค่อยไม่เป็นห่วงไงเนาะก็จะได้นำทีมเอาเครื่องไม้เครื่องมือลงไปด้วยเลยเนาะ เพราะพระเราเนี่ยทีมงานของครูบาปูเนี่ยไป20 รูป ที่จะไปทำงานตรงนั้นเนาะ ให้เกิดประโยชน์ต่อศาสนาหลวงตาไม่ได้ทำแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะไปทำที่อื่นด้วย เพื่อ จะได้ใช้งานทางศาสนาครูบาอาจารย์ไปจะได้บิณฑบาตโยมก็จะได้มีที่นั่ง ไม่ร้อนเวลาใส่บาตรหน้าฝนก็คงว่าไม่เปียกฝนอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ราวกั้นเนี่ยก็จะไม่ให้ตกน้ำไง นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาเห็นประโยชน์ตรงนี้หลวงตาก็เลย คุยกับทีมงานแล้วว่าจะลงไปทำให้เสร็จเนาะค่อยจะกลับขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเรายังไม่แน่ใจว่าทีมงานครูบาปูต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ ลงจอดรถนะ พอเสร็จแล้วก็พักสักวันสองวันก็เดินทางเลยเนาะส่วนหลวงตาเนี่ยก็จะไปใช้หนี้เขาจากลาดพร้าว71ก็จะไปเมืองโบราณ2 คืนเนาะจากเมืองโบราณก็จะเดินทางต่อไปที่กาญจนบุรี2 คืนเนาะแล้วก็กลับมานอนเมืองโบราณอีก2 คืน แล้วก็จะเดินทางไปบ้านธรรมบางค้าอีก2 คืนแล้วก็จะไปวิมุตติยาอีก2 คืนเขาใหญ่เนาะแล้วก็จะไปที่บ้านพรนิพพานอีก2 คืนแล้วก็จะเดินทางกลับคือไปใช้หนี้ให้มันหมดหนี้ไปซะ ในชาตินี้เนาะ เขานิมนต์ไว้เป็นปีแล้วเราไม่ได้ไปไง นิมนต์หลายครั้งแล้วเนาะ หลวงตาก็เลยจะไปแล้วเนาะ นะ เอา ตั้งใจรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ